สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศในกรุงเทพครับตอนเช้าๆมื้อนี้วันอาทิตย์ครับ เวลาก็ประมาณหกโมงครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าๆว่าเป็นจั่งใดในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ มื้อนี้ก้องก็มีเมนูครับผม หน้ากากหมูคือเก่าครับ ยังเหลือจากมื้อนั้นแหละครับครึ่งหนึ่ง ว่าสิมาลองทอดกรอบเบิ่งมันสิกรอบหรือมันสิแข็ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ไป สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมมื้อนี้ตื่นเช้าครับ ฝ่าวมาเฮ็ด หมูกรอบครับจะกรอบหรือสีแข็งนะครับเป็นหน้ากากหมูครับผมเอามาทอดเบิ่งว่าสิกรอบบ่กรอบมาลองเบิ่งครับ เดี๋ยว หั่นไปนำกินไปนำเลยครับมื้อนี้ สบายสบายครับเดี๋ยวต้องฟ้าวกินครับว่าสบายวันไหนต้องฟ้าวกินเดี๋ยวต้องเฮ็ดงานครับผม ครับลุยกันเลยจ้า ครับลองหั่นชิ้นแรกเลยครับผมพี่น้องนี่ สิกรอบหรือสิเหนียว โอ้ยพอได้อยู่ครับพี่น้องฟังเสียงนะ ครับผมก็ได้หั่นเรียบร้อยแล้วครับลองชิมเบิ่งครับ กับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มผมเฮ็ดเองครับ น้ำจิ้มแจ่วครับใส่น้ำบักขามครับผม แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง นี่ ลุยครับ ก็เลยอยู่ครับถึงสิบ่กรอบปานใด หนังมันหนาไม่ได้บ่กรอบ มันก็คือว่าโอเคอยู่ แซ่บเลยพี่น้อง ผ่าน เป็นคลิปที่แล้วก็กิน ย่างครับเครื่องหนึ่งหน้ากากเครื่องหนึ่งย่าง คลิปนี้ก็ทอดครับ ทอดกรอบ แต่ว่าก็บอกกรอบไปเลยได้อยู่ พี่น้องลองไปให้กินบ้างครับ สายแก่ข้าวครับต้องจัดครับผม หน้ากากหมูทอดกรอบครับ แซ่บๆ นี่ครับ ตัวนี้เป็นส่วนของกัน หนามันเป็นแถวแถวดังมันแถวแถวจมูกมัน นี่ พักแก้มมาได้ครับมัน วันนี้ฝ่าวตื่นเช้ามาถ่ายบรรยากาศกรุงเทพตอนเช้าๆให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ลงทุนตื่นเช้าเลย รอบปีพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมสิลอง ลองเอาหูเบิ่ง หูนี่ผมคิดว่าว่าน่าจะกรอบน่าจะแข็งมา ลองเบิ่งครับ สิกรอบหรือสิแข็ง แต่ว่าน่าจะได้เรื่องอยู่แน่เนี่ย ฟังเสียงแล้วพี่น้อง แต่ว่าเหนียวอยู่เลย นี่แหละ ลองชิมเบิ่งพี่น้อง สิ่งนี้เป็นยังไง สิสู้ย่างได้บ่ นี่ ได้แล้วพี่น้อง มาตั้งกับมันเลย คือ อ๋อฮะคุยทำยังไง มีเสียงรถแล่นผ่านเด้อครับคนไปเฮ็ดงานกัน อ่าก็มื้อนี้กล้องได้ไมค์มาใหม่พี่น้องซื้อมาใหม่ลงทุน <laughs> เพื่อในการรับชมที่ดีขึ้นกว่าเก่าครับเป็นท่าเสียงมันดังขึ้นกว่าเก่า มาครับพี่น้องนี่ชิ้นนี้ผมว่าน่าจะแซ่บ อืม แถวๆติดกกหูมันครับใกล้ๆหู นี่เขาเรียกว่ากกหูนะครับเนี่ย สุดยอด ลองเบิ่งครับ โอ้พี่น้อง <laughs> มีดบ่เขาเลยวะ อืมได้อยู่ ได้อยู่ฟังเสียงดีนะ นี่ นี่ เด็ดเลยพี่น้อง นี่ อืม เอาตา เข้าตาพี่น้อง <laughs> มันดีด มันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเมนูนี้หน้ากากหมูทอด ว่ามันก็ บ่ได้ถึงว่ากับกรอบคักครับ มันก็พอกินได้อยู่ ก็บ่ถึงว่ากับเหนียวครับแต่ว่าแนะนำว่าให้ผู้แขวดีกินครับ <laughs> แต่ว่าสู้สู้ย่างกับต้มบ่ได้ครับ ต้มเอากับย่างเอาสิดีกว่าครับขอแนะนำ
Okay. Yeah.
เฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดีกันเด้พี่น้องนี่ เขาท่าอยู่ กับแกล้มให้กินเล่นไป ครับ ได้เวลากองจิตไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝากไว้นำเลยครับผม ก้องพลสไตล์ครับ กับคลิปนี้ หน้ากากหมูย่างเออโทษครับหน้ากากหมูทอดครับนี่ มื้อนี้ก็ต้องไปอาบน้ำเฮ็ดงานแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเหมือนเดิมครับ แชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับ ซับสไครบ์กล่องน้ำเด้อ น้ำจิ้มแซ่บๆครับเฮ็ดเองได้ครับ จากน้ำมะขาม ไปแล้วครับกล้องไปแล้วครับเฮ็ดงานแล้วบ๊ายบาย